ไซเลย เฮ้ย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  เกินไปนะ 3,000 ดีกว่า300อะตอนนี้ก็ได้กำไรอยู่10,000อะตีไปเลย มาแน่นอน10,000อะ บอลไซ รอบไปเลย มาทุนสูงดูซิลูกรักเราจะได้อะไรบ้าง เราโดนลูกรัก2เกมหักหลังไปเรียบร้อยแล้วทั้งไอ้ลัคกี้แพนด้ากับ ไอ้มังกรฟ้า <laughs> ลูกรักอันนี้อาจจะปลอบใจเราได้นะเอาจริงๆ จงมาจงมา เบ็ดนี้ไม่มาไม่เป็นไรแต่ขอให้เบ็ดสูงๆมาแล้วกันนะ เอาไป ขอให้ได้บอนไซแบบงามๆสวยๆ เชื่อว่ามันน่าจะมานะ เพราะเราฟาดเคราะห์ไปกับไอเกมพวกนั้นน่ะ2เกมนั้นน่ะ ฟาดเคราะห์ไปแล้วไง รอบนี้น่าจะดีน่าจะ work น่าจะมา ภาวนาให้มาอย่างเดียวแหละ <laughs> ถ้าไม่มานี่ก็ นั่นแหละ คือต้น Joker ไม่ต้อนรับเราแล้ว <laughs> เอาจริงถ้าไม่มานะ Joker มันไม่ต้อนรับเราแล้วแหละ ยังไง bet ต่อไป bet ต่อไป150อ่ะ50รอบ สวยต่อจะเยอะต่อเยอะ ต่อเยอะต่อเยอะ Scatter 3ตัวเรียงกันสวยมาก แต่มันเรียงแบบ ผิดที่ผิดทางผิด อยากให้มันเรียงแบบข้างหน้า โอ้โห ดู มาหน่อยสิ ไม่มาหน่อยอ่ะ มาเยอะเลยสิ ขอเยอะๆ อยากได้อยากโดน Scatter มาดีนะ แต่ไม่เข้าอ่ะ อีก5รอบ ตอนนี้เราก็หมุนไปทั้งหมด100รอบ 100รอบ มันไม่มา สูงสุดเลย หมุนไป100รอบด้วยไม่มาใช่ไหม นี่เลยสูงสุดเลย ตาไปเลย ไม่ต้องนับรอบแล้ว สูงสูงไปเลย มาก็คือมา ถ้าต่อได้แค่นี้ไม่ต้องต่อหรอก <laughs> ต่อให้มันเยอะๆหน่อยดิ ลูกรักเร็วละ พ่อรอลูกรักอยู่นะป้าป๋ารอลูกอยู่เร็ว แค่ทีเดียวเองนะ ขอแค่ทีเดียวเองเนี่ย เบ็ด375เนี่ย ทีเดียว บอนไซต้นเดียว อุ๊ย สวย บอนไซต้นเดียวอะรู้เรื่องอะขอแบบ ขอเหรียญทอง10เหรียญอะจบ แล้วเราจะหยุดยาวๆเลยเกมนี้ <laughs> อ้าว ไป ก็ไม่ยาวหรอกนะ ต่อด้วย ต่อด้วย อย่าลืมต่อ อย่าลืมตอด อย่าลืมคำว่าตอดด้วย สวยบอนไซ 12,000โอเค เหรียญกี่เหรียญ8เหรียญ สวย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  กลับไปที่ทุนเดิม ตอนนี้เราหมุนไปกี่ร้อยรอบก็ไม่รู้นะยังไม่ถึง200รอบหรอก100กว่าแหละ แหมได้บอนไซนอก free game นี่ถือเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ แต่ขอ free game ด้วยอย่าลืม เนี่ยถ้าตอนขนาดนี้มันต้องมาแน่นอนยังไงก็ต้องมาสักรอบหนึ่งอะแจ๋วมา ช่วยได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยไอเนี่ย ต่อเลย ไม่กดเทอร์โบนะกดอย่างเงี้ย ให้กดมันอย่างเงี้ยมันไปเรื่อยๆมันจะดีมากอะ อย่างเงียบอย่างเงียบ มาหน่อยครับมาหน่อยครับอย่าเพิ่งเงียบ ใจคอไม่ดีเลย <laughs> เวลามันเงียบเนี่ยใจคอไม่ดีเลยนะ สวย มีแววมีแววมีแววลุ่งไว้เฮ้ย ตอนอย่างเงี้ย มายังไงก็มา เฮ้ยมันต้องได้อย่างนี้สิเห็นไหมมันตอดมาดีมันรู้สึกแปลกๆไงมันรู้สึกเหมือนจะมาตอดแบบให้อย่างเยอะ มันน่าจะเข้า free game พอ <laughs> ค่าหายไปอาร์ตีไปหายไป 2,000 หายไป 2,000 มึงให้มา300คือยังไงลูกรัก 1,200ก็กลับมาอยู่แหละทุนเดิมทุนเดิม20,000กลับมาอยู่โอเค8ฟรี บอนไซสักต้นไป ขอบอนไซสักต้นไปลูกรักโชว์หน่อย เอาเหรียญเนี่ยเหรียญทอง10เหรียญ วิ่งวิ่ง วิ่งเลย300อีกแล้วโอ้โห โอ้ยตายตายเหลืออยู่5ฟรี ไม่มีบอนไซเลย เฮ้ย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  เกินไปนะ 3,000 ดีกว่า300อะ ตอนนี้ก็ได้กำไรอยู่10,000อะตีไปเลย มาแน่นอน10,000อะ บอนไซไม่มีอะมันเงียบเงียบจัง เหลืออยู่3ฟรีแล้วลูกรัก ขอเห็นแบบบอนไซแสงสว่างสีทองอะสักรอบหนึ่งไป ขอสักรอบหนึ่ง คำว่าแสงสว่างไม่มีจริง มีแต่ความมืดมิดที่บดบังอยู่สายตา <laughs> เอาเหอะไป ไม่มีบอนไซเลยสักต้นนะแต่ก็ได้อยู่แหละ โอเค ก็ดีก็ดี เพราะมันต่อให้เราเยอะเยอะอยู่นะนอกฟรีเกมอ่ะ ถือว่าลูกรักช่วยเราได้อยู่นะ ดีกว่าไอ้ลูกรัก2ตัวนั้นน่ะ <laughs> ไอ้มังกรฟ้าก็ไม่เข้าฟรีเกม ฟรีเกมไม่มี ไอ้ แพนด้าฟรีเกมเข้าเยอะแต่ก็